แพรอยากจะร้องเพลงให้อ่ะ ตะดะดันตัน ตะดะดันตันตัน ตะดะดันตัน ตะดะดันตันตัน เรียนเชิญคุณเควินถ่ายภาพ ถ่ายภาพรูปหนึ่งได้ไหมคะบนเวที อ่ะปรบมือสิคะรออะไร แพลไม่แน่ใจว่าเพลงเมื่อกี้แพลร้องถูกหรือเปล่าหรือแพลควรเปลี่ยนเพลงเป็น ตาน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 อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> หนึ่งภาพน่ารักน่ารักสำหรับกำลังใจเดี๋ยวนี้คนพิเศษนะคะ น่ารักอ่ะ กล้องนั้นด้วยนะคะ น่ารักสุดๆดอกไม้ก็สวยสุดๆ <laughs> มินบอกว่าเขิน งั้นแพลร้องเพลงต่อได้ไหมแตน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 พอแล้วนะ <laughs> ขอบคุณเควินค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงตอนนี้ ดอกไม้ฝากกับ ทีมงานก่อนดีไหมคะแล้วก็เรียนเชิญถ่ายภาพกับคุณเชอรี่รูปหนึ่งนะคะ โอเคขอเป็นช็อตนี้ช็อตหนึ่งนะคะ คุณเชอรี่ก็คือกลายเป็นผู้ใหญ่ในงานไปเลย แซวเล่นนะคะแซวเล่นอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ถ่ายวันนี้ on ปลายปีฝากไว้ด้วย นะคะ น่ารัก ก็จะ on air ทุกแพลตฟอร์มนะคะซีรีส์เรื่องนี้ เจ้าหญิงเชฟแวร์ กับเจ้าชาย แต่ได้นะพยายามหาคำคล้องจอง